สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัก็พบกับพวกเราอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับครั้งนี้ก็คลิปที่
บ แน่นอนครับ
9 แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามมาก่อนนะครับเจอพวกเราครั้งแรกนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าประเด็นพวกเราแรงมากนะครับหลายๆประเด็นและประเด็นวันโดยเฉพาะคลิปวันนี้แรงมากๆแล้วก็ชอบมากๆด้วยนะครับผม
เนอะ ครับ <laughs>
เดี๋ยวเรื่องเสื้อซ้ำอีกทีนึงแล้วกันนะครับเราจะมีการโหวตอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอยากได้หรือเปล่านะครับผมถ้าอยากได้เดี๋ยวเราจะมีขึ้นที่ตรงการ์ดนะครับว่าโหวตว่าอยากได้หรือเปล่านะครับเพื่อจะได้โชว์เลยว่าพวกเราได้เป็นแฟนคลับรายการ
อ่า
Hard Talk นะครับ
แสดงพลังกันนิดนึงฮะ
ใช่ครับ Play Hard Talk เป็นรายการที่ต้องบอกว่าปฏิวัติรูปแบบนิดนึงนะครับเพราะว่าทุกทีเนี่ยเราอาจจะเห็น caster เราอาจจะเห็นคนที่เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับแต่เราเนี่ยจะมาวิเคราะห์ในเชิงที่มันแบบว่าสร้างสรรค์หน่อยแต่มันเครียดนะเตือนไว้ก่อนน้องๆบางคนอาจจะมาดูตกใจได้
อืม อืม
แต่วันนี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าทุกคนต้องอยากสนใจมากนะครับเพราะว่าหลายๆ ครั้งที่เราเล่นเกมเนี่ยเขาก็จะพูดประเด็นเรื่องเพศกันแตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ของเราครับมันก็เลยเป็นเรื่องของเกมและค่านิยมทางเพศนั่นเองนะครับพี่กู้ฮะ
ที่ผมเลือกหัวข้อนี้มาเนี่ยนะครับเพราะว่าผมมองว่าสังคมไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนคือเรามีทั้งกลุ่มคนที่มีค่านิยมเก่าแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ที่ค่านิยมอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว
อืม ครับ ครับ อ่า
โดยที่ทั้งสองกลุ่มนี้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีกระแสวัฒนธรรมค่านิยมจากต่างประเทศเข้ามาผ่านทางรูปแบบเกี่ยวกับสื่อบันเทิง
อืม อืม
ซึ่งมีหลากหลายทั้งจากฝั่งตะวันออกอย่างญี่ปุ่นฮ่องกงหรือตะวันตกอย่างยุโรปหรืออเมริกา
อืม
ทีนี้ถ้าพูดถึงสื่อบันเทิงซึ่งผมพูดอยู่บ่อยๆว่าวิดีโอเกมเป็น art form เป็นสื่อบันเทิงด้วยเป็นศิลปะอย่างหนึ่งด้วยงานวรรณกรรมทุกอย่างศิลปะทุกอย่างในทุกแขนงทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหนังสือละครภาพยนตร์เพลงมีการพูดถึงเรื่องเซ็กส์ทั้งนั้นเกมก็ไม่เว้นเกมก็เป็นอีกหนึ่งสื่อที่มีการใช้เรื่องเพศเพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน
อืม อืม ครับ
ไอ้ที่ประเภทแบบว่า hard sell เลย
อืม
คือทำเพื่อตอบสนองเลยไม่ต่างจากหนังโป๊เลยก็มี
อืมอืม
ใช้ที่แตะแตะนิดๆ
ก็มี
ก็มีแล้วก็ใช้เพื่อเหมือนกับแบบว่านำเสนอความคิดของตัวเองให้สังคมได้รับรู้และให้สังคมเข้าใจและยอมรับเขาได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า ครับ โอเคก่อนที่จะถลำลึกไปไกลกว่านี้นิดหนึ่งนะครับงั้นเรามาพูดถึงเรื่องของค่านิยมแบบเก่าแล้วก็ค่านิยมแบบใหม่ของบ้านเราก่อน
ครับ ค่านิยมแบบเก่าเนี่ยผมมองว่าบ้านเราคนไทยเขาค่อนข้างที่จะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องปิดคือค่อนข้างที่จะไม่ยอมรับไม่ให้ความรู้ไม่ส่งเสริมให้มันเป็นเรื่องแพร่หลายมันเป็นเรื่องไม่งามไม่อะไรอะไรอย่างนี้
น้องๆบางคนอาจจะตกใจเอ๊ะมันงงอันนี้คือเรื่องอดีตในความหมายน้องๆที่เกิดมาใหม่ๆอาจจะจืดจางลงไปแล้ว
เราจะพูดกันต่อไปในถึงเกี่ยวกับสังคมยุคใหม่
อ่า
ซึ่งมีทัศนคติต่อเรื่องนี้เปลี่ยนไปละ
เปลี่ยนไป
เรื่องนี้เรื่องเพศนะครับเรื่องเซ็กนะครับพูดกันตรงๆเต็มๆให้ได้ยินชัดเจนเราผมก็ขี้เกียจจะมานั่งแบบ
อ่า เออใช้
งุ้มยิ้มงุ้มยิ้ม
คำเลี่ยงกันนะ
คำเลี่ยงๆเพราะว่าเราไหนๆเราจะยกประเด็นที่มันแบบรุนแรงขนาดนี้มาแล้วเราก็ใช้คำให้มันแบบเข้าใจง่ายไปเลย
ครับ ดู คลิปนี้แล้วฟังคลิปนี้เพื่อการศึกษานะครับเราใช้เกมเข้ามาเพื่อจะให้น้องๆเข้าใจมันง่ายขึ้นแต่ไม่ได้สนับสนุนอะไรนะครับแต่อยากให้น้องๆเข้าใจซะมากกว่า
ใช่ครับ ทีนี้ เรามาดูในกลุ่มของคนที่ยังมองวัฒนธรรมแบบเดิมก็คือเขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีมันเป็นเรื่องปิดการที่จะมีอะไรกับคนรักมีเซ็กกับคนรักควรจะต้องมีการแต่งงานแต่งการกันให้เรียบร้อยเท่านั้นคือเซ็กในวัยเรียนไม่ควรจะมี
อืม อ่าอ่าอ่า อืม
ไม่ควรจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันเลยเถิดไปจนถึงขนาดที่ว่าบางคนที่มีทัศนคติเรื่องนี้รุนแรงมากก็จะมองเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ยอมรับไม่มีไม่จริงไม่เคยเกิดไม่เป็นปัญหาด้วย
อืม อืม อืม
คือไม่มองว่ามันมีอ่ะมันมีอยู่แต่เขาคือเขาเลือกที่จะตัดทิ้งไปเลยไม่รับรู้เพื่อที่จะเขาได้ไม่ต้องมาดิวกับปัญหาพวกนี้นั่นคือกลุ่มคนที่อาจจะทัศนคติเรื่องเพศเรื่องเซ็กส์เป็นแบบเก่ากลุ่มที่ผมกลัวคือคนที่ปิดมันเลยคือปฏิเสธมันโดยสิ้นเชิง
อืม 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 ครับ
ซึ่งมันสะท้อนความเป็นไทยตรงที่ชอบที่จะแบบว่าทุกปัญหาไว้ใต้พรมคือไม่แก้บอกว่าไม่มี
ลืมลืม
ลืมไปอย่าไปคิดถึงมัน
อืม
ลบชื่อมันออกไปจากสมุดหนังสือตำราเรียนแล้วก็จะไม่มี
แล้วทุกครั้งเลยนะครับไอ้พวกปัญหาพวกนี้มาตลอดก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบ้านเรายังจะเป็นอยู่อย่างนี้
นั่นแหละครับผมก็เลยมองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องในเมื่อทำซ้ำๆแล้วก็ยังได้ผลซ้ำๆมันก็ต้องเปลี่ยนถูกไหมครับมันต้องเปลี่ยนนะฮะแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงรุ่นเก่าไปแล้วอันนี้เราพูดถึงรุ่นใหม่อาจจะเป็นเด็กสมัยใหม่ขึ้นอาจจะรุ่นเรานี่ถือว่าใหม่ได้ยังของเรานี่กลางเก่ากลางใหม่
อืม ใช่ รุ่นเก่าครับ อืม ก็ผมว่าเราคล่อมอยู่
คล่อมถ้าเด็กรุ่นเล็กๆไปจากเราเนี่ยคือบางคนอาจจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฟรีไปเลยคือเหมือนกับแบบว่าไม่สนใจมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดธรรมชาติ
อืม
การที่เราจะมีอะไรกับใครมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยก็ปล่อยไปเสียเลยจนแบบว่าก็ไม่สนใจ
อืม
<laughs> ก็คือไม่มีความหมายไม่มีคุณค่าอะไรใดๆที่เราจะต้องไปให้ความสำคัญกับมัน
มันเป็นเพราะนี่คือปัญหาหรือเปล่าพี่มันเกิดปัญหาที่ส่งทอดมาจากรุ่นเก่าหรือเปล่ามันเลยส่งผลกับรุ่นใหม่นี้หรือเปล่า
ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาอย่างเดียวครับคือเหมือนกับพ่อแม่ที่เข้มงวดกับลูกมากจนสุดท้ายแล้วลูกมีปัญหาผมก็มองว่ามันก็อาจจะมีส่วนจุดหนึ่งที่ทำให้มันเป็นปัญหาแบบนั้นคือการถูกกดทับนานๆแล้วเขาก็เลยกลายเป็นว่าไม่สนใจแล้วระเบิดเลยคือไปเต็มที่เลยไปตามใจเลย
อืม เกิดเรื่องนี้บ่อยมากตอนช่วงมหาลัยผมเห็นบ่อยมากที่แบบพ่อแม่เลี้ยงมาแบบไอ้นี่มากเลยแต่พอมหาลัยต้องปล่อยแล้วเพราะต้องทำอะไร
อ่า โอ้ผม มหาลัยนี่ผมยังทำใจรับได้นะถ้าเด็กกว่านั้นเนี่ยเด็ก11
เออ อ๋อ
12อะไรอย่างเงี้ยแบบใจแตกอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ครับ ตอนช่วงมัธยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันตรายมาก
อ่า ก็นั่นแหละครับคืออาจจะด้วยความที่ว่าคนรุ่นใหม่ได้รับสื่อต่างประเทศ
อืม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 
ค่อนข้างมาก แล้วก็คิดว่าเอ้ยมันก็ทำได้ก็ไม่เป็นไรนี่ใครๆก็เป็นซึ่งมันก็น่าห่วงอยู่ดีอ่ะมันก็ไม่ใช่ปัญหาคือผมไม่ได้มองว่าไอ้ต้องความเป็นไทยต้องไทยฝรั่งตายเมืองนอกตายทุกคนเราไม่ต้องสนใจก็ไม่ใช่ฮะวัฒนธรรมมันดีอย่างหนึ่งคือตรงที่เราคัดกรองได้
ครับอืม อืม อืม
ถ้าคุณเลือกที่จะคัดกรองนะ
ครับ
คืออะไรที่ดีก็รับอะไรที่เกินไปก็ลด
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปสนใจมันอะไรอย่างนั้นเพียงแต่ว่ามันไม่มีหนึ่งสูตรที่ดีไปหมดดีทุกอย่างเข้ากับทุกคน
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลเลยแต่ละครอบครัวที่จะเห็นดีเห็นงามไปกับอะไรแล้วก็สั่งสอนให้การอบรมเลี้ยงดูแล้วก็คิดไปในทิศทางเดียวกันเท่านั้นเอง
อืม เมื่อกี้พี่กู้พูดนะครับจะเป็นในเรื่องของบ้านเราสังคมบ้านเราแต่ตอนนี้เราไปมองสังคมเมืองนอกมากโดยเฉพาะค่าย developer ต่างๆที่ทำเกมออกมา
อืม
เขาจะมองเรื่องพวกนี้ยังไง
ถ้าพูดถึงวงการวิดีโอเกมเนี่ยเซ็กมันฉาบอยู่โดยที่ทั้งที่เรารู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวแบบบ บางๆ ผิวๆ ก็คือ character design ถ้าสังเกตไม่ว่าจะตัวการ์ตูนหรือตัววิดีโอเกมมันจะออกแบบให้ดูแล้วจูงใจให้ความรู้สึกว่าเซ็กซี่จัง
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายก็จะดูแบบล่ำสันแมนเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
โอ้โหผมเข้าใจพี่ฮะเพราะช่วงนี้เขาพูดกันบ่อยผมเองก็พูดในรายการขยี้ผมบ่อยว่าตัวอนิเมะนี่ชัดมาก
อ่า ใช่
หน้าอกนี่มาก่อนเลย
อันนี้คือญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นชัดคือ
ครับ
เขาจะดีตัวละครที่ตอบสนองรสนิยมทางเพศซึ่งหลากหลายบางคนชอบเด็ก
โอ้โห
อ่า
พี่พูดถูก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 
บางคนชอบวัยรุ่นบางคนชอบนักกีฬา
ครับ อืม
สาวนักกีฬาผิวเข้มๆแทนๆบางคน
อย่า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 นู่นก็ชอบนู่นก็ชอบ
<laughs> บางคน รุ่นใหญ่ชอบแบบรุ่นพี่สาวบางคนชอบสาวแว่นเท่าไหร่
โอ้โห อันนู้นถึงรุ่นป้าเลย
อ่า อย่านึกว่าฝรั่งไม่มีเกมที่สร้างกระแสสังคมมาเมื่อไม่นานมานี้
อืม ครับ
Overwatch <laughs> มีการพูดคุยกันพอสมควรเกี่ยวกับ character design ตัวละครที่จะดูแล้วมันดูเซ็กซี่เกินไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ผมมองว่าเขาดีไซน์ดีนะเขาดีไซน์ดีนะคือเขาทำให้มันดูน่ารักดูเซ็กซี่แล้วไม่โป๊เปลือย
ผมยังงงๆอยู่เลยเพราะผมเล่นเกมผมไม่รู้สึกอะไรเลยหรือว่าผมมองมันฉาบฉวยไปวะ
ก็ไม่แปลกอะไรครับไม่แปลกอะไรแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าคนรู้สึกก็มีนะ
ฝรั่งเขามองยังไงอะพี่ถ้างั้น
คือผมมองว่าสังคมของตะวันตกอาจจะมองเรื่องนี้เป็นอะไรที่เฉยๆอะคือเหมือนแบบเซ็กมันเป็นเรื่องของทุกคนอะคืออาจจะด้วยสังคมตะวันตกมันผ่านการวิวัฒนาการมาหลายรูปแบบตั้งแต่สมัยที่เขายังกดขี่
อืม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  อืม
คนไม่เท่ากันผู้หญิงไม่เท่ากันจนมาถึงในยุคปัจจุบันที่ทุกคนมันมีค่ามีความเป็นมนุษย์เท่ากันหมดอยู่แล้วการที่ผู้หญิงมีอะไรกับผู้ชายกี่คน20คน30คนเขาก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแปลกหรือเลวร้ายอะไร
เท่ากันอืมอืม เขาแยกกันมากกว่าเรื่องเซ็กกับความรักเนี่ยคนละเรื่องกัน
อืม อืม
เขาแยกกันไปเลยนะชัดเจน
มันเหมือนกินข้าวอ่ะมึงหิวมึงก็ต้องกินมาวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออ เอออะไรอย่างนั้นนะ โอ้แม่
หิว
เราใช้ได้นะสายตาเราเนี่ยมาเลยเมื่อกี้ขอโทษอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งอย่างที่ประกาศไปก่อนหน้าหัวคลิปไม่ได้มาชี้ช่องหรือให้เลียนแบบอะไรให้เข้าใจว่าเมืองนอกเขามองอย่างนั้นจริงๆแต่ของเราอ่ะทำนบธรรมเนียมประเพณีเราอ่ะเขาให้
อืม อ่า อ่า หิวก็อด
เพราะเราต้องรัก
เออ
เราถึงจะมีเพราะนั้นมันก็เลยสะท้อนลงไปในเกม
ใช่ แน่นอนคือศิลปะมันสะท้อนสังคมสะท้อนวัฒนธรรมในช่วงเวลานั้นๆ
อืม
คือพอมีอีเวนต์อะไรที่เป็นลักษณะเป็นมีผลกระทบวงกว้างอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไม่ว่าจะเหตุการณ์เกี่ยวกับการทหารหรือการเมืองหรือเศรษฐกิจหรืออะไรมันก็จะถูกสื่อออกมาในรูปแบบของศิลปะอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
วิดีโอเกมก็สะท้อน
อืม
ปรากฏการณ์ทางสังคมที่เกี่ยวกับเรื่องเพศทางนั้นเหมือนกัน
ถ้างั้นยกตัวอย่างเป็น title ได้ไหมพี่
เอาขวัญใจผมก่อน
โอ้โหมีขวัญใจด้วย
แน่นอนเลยเกมแรกที่ผมอยากยกตัวอย่างก็คือ
ครับ
The Witcher ซึ่งมันเป็นเกมที่พระเอกของเรานี่จะขุนแผนมาก Geralt of Rivia เนี่ย
ครับผม
เขาเป็นค่อนข้างจะเป็นเพย์บอย
อืม
แล้วเขาจะเมียเยอะเขาก็จะแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคือตัวเกมมันเป็น RPG เขาจะผจญภัยไปเจอสาวคนนี้เขาก็
อืม อ่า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 
ไปเจอคนใหม่แล้วไปอย่างเงี้ย
เพราะในโลกของ The Witcher 3เนี่ยไม่ได้จำกัดเอาไว้ว่ามันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรมันเป็นอะไรยังไงมันอิสระ
มันคือยุโรปยุคกลางอะครับมันคือยุคมีปราสาทมีขุนนางมีพระราชามีแม่มดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ก็ไม่ได้สร้างกฎหมายอะไรว่าต้องผู้ชายต้องมีครอบครัวอะไรอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า
เขาไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับในแง่มุมนั้นแต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความฟรีของเขาว่าแบบ
อืม ครับ อืมอืม
คือพระเอกก็ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ว่าหยุดแล้วมีครอบครัวกับใครอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือถ้าทัศนคติพื้นฐานของคุณ
อืม
ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้คุณทำเรื่องแบบนี้ในเกมไม่ได้หรอก
อืม อื
นึกออกไหม
มอืมอืมมันก็ตอบโจทย์เรื่อง Open World จริงๆนะก็คือตอบโจทย์เลยอะว่าคุณจะทำอะไรก็ได้
อืม
mission อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลย
อ่าอ่า
อ่าซึ่งเรื่องนี้ก็ด้วย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ว่าจริงอยู่เรามีทางเลือกที่จะมี
อ่าอ่าอ่า
เพศสัมพันธ์หรือเป็นแฟนกับตัวละครผู้หญิงได้หลายๆตัวแต่ไม่ใช่ไม่มีผลนะครับ
อ่า ตัวละครนะกันนะอ่าอ่า อืม
เพราะว่าถ้าคุณเลือกที่จะรักกับนางเอกคนไหนในเกมมีนางเอกหลายคนนะตอนจบก็จะคุณจะได้อยู่กับคนนั้น
อ่าอ่า อืม
แต่ถ้าคุณเอาหมดเลย
น่าสนุกอ่ะ
ตอนจบโดนทิ้งครับ
อ๋อ
<laughs> ตอนจบคือนางเอกทุกคนรุมหัวกันทิ้งพระเอกเหมือนที่พี่เซียนบอกตอนแรกบอกว่าให้เข้าใจมันเข้าใจในที่นี้คืออะไรคือทุกการกระทำทุกอย่างของเรามีผล
ครับ
ในเมื่อคุณเลือกที่จะทำแบบนี้
อืม
ผลที่ตามมาคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่มันแล้วก็ยอมรับมัน
อื
แล้วก็ในเมื่อหลายใจก็โดนทิ้งไง
ม อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
นะครับผมโอ้นี่น่าสนใจแฮะโอ้อิสระขนาดนี้เลยน่ากลับไปเล่นนะครับผมอ่ะมีอีกสักหน่อยไหมพี่มี title อื่นอีกไหม
มีอีก title หนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คือจะเป็นพวก Dragon Age Dragon Age นี่เขานำเสนอในเรื่องเกี่ยวกับว่าการรักร่วมเพศ จริงๆเกมที่พูดถึงการรักร่วมเพศมันยังมี Gone Home มี Life is Strange
อ่าโอเค
นี่ก็พูดถึงเรื่องรักร่วมเพศ การที่รักร่วมเพศไปอยู่ใน วิดีโอเกมได้เนี่ยมันก็สะท้อนถึงความคิดของตัวทีมงานด้วยแหละว่ามันคือเรื่องธรรมดาไงมันคือเรื่องที่เป็นไปได้มันคือเรื่องที่มีอยู่จริง
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่จะถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบนี้คนที่เสพแล้วก็รับมันไปนานๆข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อคุณเห็นแล้วว่ามันมีคุณรับมันได้ไหมคือรับได้กับปฏิบัติต่อมันยังไงก็เป็นขั้นตอนที่จะต้องจูนความคิดของเราเองอีกทีว่าโอเคมันมีเรารับได้แล้วทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเปิดกว้างอ่ะผมว่าผมชอบ
อืม อืม ครับ
concept ของการรักร่วมเพศคือการยอมรับมันเพราะว่าเหมือนกับเราไม่ตัดสินคนที่เขาเป็นเพศอะไรมากกว่า
อืม
ผมชอบ concept นั้นมากกว่ามันจะมีเป็นรูปใน Facebook อะที่มันเป็นป้ายแบบผู้ชายกับผู้หญิงจับมือกัน
อืม อืม
ข้างบนเขียนว่า this is love ผู้หญิงกับผู้หญิงจับมือกันแล้วข้างบนเขียน this is love
อืม
ผู้ชายผู้ชายจับมือกันเขียน this is love แต่พอผู้ชายผู้ชายจับมือกันแล้วเป็นเครื่องหมายแบนอะห้ามอะ
อืม
this is stupid คือความรักมันไม่มีกรอบการที่คุณไม่เห็นด้วยให้คนเขารักกันเนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็จะไปขัดขวางความรักเขาทำไมอะไรประมาณนั้นมั้ง
ผมจะได้บอกว่าประเด็นนี้มันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็สร้างซับซ้อนพอสมควรเพราะว่าถ้าเราเอาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเราเข้าไปสวมปั๊บเนี่ยโอ้โห
อืม อืม
คำถามแล้วก็เรียกว่าไอ้นี่มาวุ่นวายเลยอะ
อย่างสังคมไทยเนี่ยมันมีคำถามที่น่าคิดว่าเพศที่สาม
อืม
ในบ้านเราเราเห็นกันมานานแล้วแต่เรายอมรับมันแค่ไหนมากแค่ไหนเราเห็นอยู่ในละครเราเห็นอยู่ในโทรทัศน์
อืม อืม
เราเห็นอยู่ในภาพยนตร์ทุกคน happy
อืม
ทุกคนรับได้ทุกคนรู้ว่าเขามีจริงแต่ถ้าลูกหลานคุณเป็นขึ้นมา
อืม อืม อืม
มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเลยว่าเฮ้ยมันได้จริงไหม
อืม อืม
เลยมันเป็นคำถามย้อนกลับมาหาเราเองว่า
ครับ
ตกลงคุณยอมรับหรือคุณไม่ยอมรับมันคุณเห็นด้วยเหรอระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยคือการที่ลูกคนข้างบ้านเป็นกับการที่ลูกเราเป็นมัน
อืม มันคนละเรื่องกันผมเข้าใจ
มันคนละเรื่องกันนะ
โอ้อันนี้ลึกซึ้งนะครับอันนี้ลึกซึ้งจริงๆเพราะว่าเอาตรงๆผมเข้าใจนะเพราะว่ายิ่งรุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็ยังยึดติดอยู่แต่ก็ไม่ได้บอกนะอย่างพวกเราเองบางคนนะครับในวัยพวกเราเองก็คงไม่อยากหรอกให้ลูกเราแบบอะไรอย่างนี้แต่ผมว่าบางทีมันก็ห้ามไม่ได้ว่าเพราะในความเป็นจริงเห็นด้วยเขาว่ามันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์จริงๆนะ
ประมาณ มันมีคนที่เป็นเพราะว่าเหมือนกับ DNA หรือโครโมคือเขาเป็นโดยกำเนิด
เออเออ
คือคนที่เป็นโดยกำเนิดกับคนที่เป็นด้วยสภาพแวดล้อมหรือ
หรือจิตใจอะไรก็ว่าไปนะ
คนที่มาเปลี่ยนทีหลังหรืออะไรก็มัน
อ่าอ่าอ่า
มีผมคิดว่ามันมีได้หลายเหตุผล
อืม
คือแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ตามถ้าทัศนคติส่วนตัวของผมตอนเรื่องนี้ก็คือว่า
ครับ
คนดีไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น
อืม
ผมมองว่าอย่างนั้นผมยังให้คุณค่าให้ราคากับการที่เขามีความรับผิดชอบเขาแบบ
คือถ้าเขาเป็นคนดีแล้วอะเออเป็นมนุษย์
เป็นมนุษ ย์ที่สมบูรณ์พร้อมอ่ะคือเขามีสติสัมปชัญญะมีแยกแยะถูกผิดได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวว่าเขาเป็นเพศอะไรอะครับ
เออ ครับ ครับครับ ครับ
ผมมองว่าอย่างนั้นนะอันนั้นคือ
อืมเพราะ
ส่วนตัว
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งความเท่าเทียมเราไม่ควรแยกเพศแล้วอะ
อืม
เราไม่แยกเพศชายหญิงแล้วอะแล้วทำไมเราจะต้องมาแยกเขาอีกในเมื่อเราไม่แยกเพศหญิงเพศชายแล้วถูกปะ
อืม อืม อ่าอ่า
เออเออเราเอาแค่ความเป็นมนุษย์อย่างเดียวพอวัดกันแค่ที่ตรงนี้นะโอ้วันนี้น่าสนใจอ่ะแล้ว
อืม
title ที่เมื่อกี้นี้Mass Effect
มันรุนแรงกว่าเดิมไม่คือมันจะ beyond อันนี้คือการ beyond
Beyond เลยอะทำท่าอย่างนี้คืออะไรวะ
มันคือ beyond มันคือไม่ใช่แบบผู้ชายกับผู้หญิงหรือรักร่วมเพศแล้วแม่งคือรักข้ามสายพันธุ์ไปซ้ำมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ย
โอ้มันหลุดไปขนาดไหนวะ เออ อ๋ออันนี้มันแฟนตาซีไปแล้วอ่ะเออเออเออโอเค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 
คือ มันคือแฟนตาซีมันคือการที่แบบว่าเหมือนกับไปรักกับไม่ใช่คนแล้วอ่ะอันเนี้ยเป็นเอเลี่ยนเป็นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
คือทุกวันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าคนจะยอมรับมันได้ขนาดไหนแต่ปัญหาใหม่ๆจะต้องเกิดอีกแน่นอนในรอบ100 ปีนี้เกี่ยวกับเรื่องเพศปัญหาใหม่ๆก็คือถ้าอีกหน่อยมีการสร้างหุ่นยนต์ที่เป็นคู่นอนเราได้
เรียกว่า Android แล้วกันเนาะเออแบบว่าสมจริงมีความเป็นมนุษย์สูงมาก
มีปฏิสัมพันธ์ต่อเราได้ทุกอย่าง
อ่า
แล้วกฎหมายเรื่องการนอกใจจะเป็นยังไง การข่มขืนจะเป็นยังไง
เออ
คือถ้าเราซื้อหุ่นตัวนี้ไว้ในบ้าน
โอ้โห
แล้วเรามีเมียอยู่แล้วนี่คือนอกใจไหม
เออ
หรือว่า ถ้าเราไปเห็น Android เดินอยู่ตามถนนแล้วข่มขืน Android
เออ
นี่คือผิดกฎหมายข่มขืนไหมหรืออะไร
เออโอ้มัน
คือ
รู้สึกกรณีนี้เคสนี้นี่หนังหลายเรื่องก็เอามาเล่นนะ
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะต้องมี
อ่า
แล้วถ้าจับหุ่นมาใช้งานเพื่อเพศอย่างเดียว
อืม
เป็นการทารุณไหมคือแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันจะต้องมีปัญเพราะมนุษย์มันเป็นบ่อกเกิดของปัญหาบ้าๆบอๆอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
อืม <laughs> อุ้ยแค่เรื่องนี้หลายๆเรื่องก็เอามาเล่นแล้วพี่หนังญี่ปุ่นก็เอามาเล่นเรื่องไอ้นั่นไงไอ้ตุ๊กตาเรื่อง
ที่เรา
แอร์ดอลที่มันแบบว่ามีชีวิตขึ้นมาก็อะไรประมาณนั้นละกันโอ้โหมันซับซ้อนไปไกลกลับมาหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้มันแฟนตาซีไปนิดนึง
อ่าอ่า อืม อ่า คือผมแค่พยายามจะนำเสนอว่าแบบอะไรที่มันเกินกว่านั้นมันก็มีถ้าพูดถึงคนกับสัตว์ล่ะเป็นไปได้ใกล้ตัวกว่าเดิมคนกับสิ่งของล่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันเข้าใจง่ายขึ้นนะอะไร
อะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะครับซึ่งมันก็ต้องว่ากันในตามวัตถุประสงค์ถ้ามันผิดในความหมายนั่นคือทารุณสัตว์สิ่งของก็ซื้อมาเพื่อสนองตัณหาตัวเองเป็นของตัวเองก็แล้วไปเรื่องนี้ค่อนข้างเซนซิทีฟอย่างที่บอกไปอยากให้คำความเข้าใจนะไม่ได้ชี้นำนะครับเสร็จแล้วอันนี้กลับมาในมุมมองของพวกเขาที่มองเราบ้างพี่พอหลังจากที่พวกเขาเนี่ยมองพวกเราเขาเนี่ยสะท้อนอะไรของเราไปบ้างหรือเปล่าผมยกตัวอย่างอันนี้มันเป็นดราม่าพักหนึ่งเลย
อืม อืม อ่า อ่า
ตอนที่ GTA 4 ออกใหม่ๆ
อืม
แล้วบ้านเราก็แบนด้วยไม่ให้ได้เล่นมั้งผมจำได้นะแต่ว่าถ้าใครได้เล่นปุ๊บวินาทีแรกที่เปิดเครื่องมาเลย
เขาไม่รู้หรอกเขาจะมาแบนอีกทีตอนพี่พูดนี่แหละ
ว้ายขอร้องครับขอโทษนะครับไม่เกี่ยว
<laughs>
ก็คือ GTA 4 เปิดมาวินาทีแรกเราจะถูกต้อนรับด้วยภาษาเราเลย
ภาษาไทยเลยครับคือ มันสะท้อนสิมุมมองที่เขามองเราคือเหมือนแบบว่ามาเที่ยวเมืองไทยอะไรขึ้นชื่อพัทยาอะไรเงี้ยพัดพงอะไรเงี้ยนึกออกไหมคือมัน
อืม อย่าว่าพวกเรานะครับมาตั้งแต่เพลงแล้วไม่เฮ้ยไม่ใช่
ทอมทอม
<laughs> ไอ้นี่โอ้โห เล่นวงใหญ่ด้วย
เอาไหม
<laughs> เฮ้ยแต่มันจริง
อ่า
ไอ้เลิฟเมืองไทยไอ้ไลพัดพงอยู่แล้วก็ชัดเจนนะครับแล้วมันก็ยังมีอยู่นี่กี่สิบปีแล้ววะพี่
อ่า โอ้ยนานแล้ว
อย่าเถียงนะครับผมมันก็คือเรื่องจริง
อืม อืม
แล้วเราดันไม่รู้ปูเรื่องนี้ไว้เป็นอะไรยังไง
เราปฏิเสธเราไม่ยอมรับ
แต่เราปฏิเสธว่าเราไม่มี
ใช่
ผมชอบจังเลยเรื่องนี้เราคุยกันโอ้โหผมชอบมากประเทศไทยเราชอบแบบเป็นอะไรอย่างนี้หรือไง
เนี่ย
เรามีอ่ะแต่เราไม่มี
<laughs> แต่ไม่มี
เอ้ยยังไงวะพี่
เออ นี่สเกลใหญ่นะเรายังไม่ได้พูดถึงเด็กๆลงมาเลยนะว่า
อืม อืมอืม
ในเมื่อสเกลใหญ่มันยังเลือกใช้วิธีในการที่จะแบบลืมมันไปหรือปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะแก้ปัญหาอะไรทุกอย่างยากมากมันต้องใช้การบังคับไม่บังคับเปลี่ยนความคิดของคนอย่างรุนแรงและกว้างขวาง
อืม อืม
ที่จะช่วย การบรรเทาปัญหาแบบนี้ได้นะครับมองว่าการมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้มันเป็นเรื่องเสื่อมเสียมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่มีการทำให้ถูกกฎหมายสักทีไม่มีการควบคุมสักทีไม่มีอะไรสักทีอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
ครับ อืม อืม
ลำบากและเสี่ยงกว่าเดิมไม่มีการทำให้ถูกต้องก็ยังมีมาเฟียก็ยังมีอะไรอยู่การตรวจสอบก็เป็นไปไม่ได้คนที่ไปเที่ยวก็ถูกตีตราตีหน้าว่าแย่คนที่ทำอาชีพนี้ก็แย่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาสเกลใหญ่อะผมมองว่านะถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะ
อืม แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วเรา
คิดว่าถ้ามันเละมากๆจนสักวันหนึ่งมันก็คงต้องมีใครโดดเข้ามาทำแต่ว่าทำไมเราต้องรอให้มันถึงตอนนั้นนะ
ผมย้อนกลับไปเมื่อกี้นี่ฮะไม่กี่นาทีที่ผมเพิ่งพูดเองทำไมประเทศไทยเรามักเป็นอย่างเงี้ยชอบลืมสักพักสุดท้ายมันก็มีปัญหาขึ้นมาจริงๆอ่ะ
ก็ประเทศไทยชอบแก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนชื่อครับคือเอาง่ายๆอ่ะเอาแบบให้มันพ้นตัวไปไม่รู้เด็แบบเงินบริจาคเอ้ย
เดี๋ยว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 
<laughs> น้ำท่วมก็เรียกร้านขังรอระบายอะไรอย่างนี้
เออเออเฮ้ยด้วยเดี๋ยวเฮ้ยเราห่างหายเรื่องนี้มานานมากนะพี่กูเราอยากดังตั้งแต่ประมาณช่วงคลิป2คลิปแรก
อ่าอ่าอ่า โอเค
ถ้าใครเพิ่งเคยเห็นคลิปนี้นะครับไปดูคลิปล่อตะเข้
<laughs>
ตอนคลิปแรกๆโอ้โหสับเละเลยแต่มันเป็นเรื่องจริงก็ต้องยอมรับความจริงกันก่อน
อ่า
แต่เราจะไม่พูดชัดลงไปหรอกแต่เกมอ่ะสะท้อนเราแล้วขนาด Developer ครับเขาต้องทำการบ้านศึกษาข้อมูลมาเขาก็ยังเปรียบเทียบพวกเราอย่างนี้
อืม
ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมบ้านเราถึงยังมองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลืมๆไป
อืม อืม
ทั้งที่มันเป็นปัญหาแล้วตอนนี้ก็อีกมากมายนะครับนับไม่ถ้วนที่เมื่อกี้พี่กู้บอกมาเป็นสเกลใหญ่นะครับน้องๆที่เราเอาเรื่องนี้เข้ามาพูดและโยงกับเกมมันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นปัญหาใหญ่ที่ซุกซ่อนอยู่
จากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยเจงไม่รู้สึกว่ามันเข้าถึงตัวเรายังไงแต่
เออ
เดี๋ยวก็จะถึงเนี่ยมันจะตีจากกว้างแล้วก็ค่อยๆเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ครับผม
เดี๋ยวก็จะถึงเราครับเดี๋ยวก็จะถึงสังคมที่เราอยู่
ถ้าพูดถึงสังคมที่เราอยู่ผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยบางคนมีวิจารณญาณในระดับหนึ่งเพราะอาจจะเป็นเพราะน้องๆเสพสื่อรุ่นใหม่ๆหรือเสพเกมเสพอะไรบ้างน้องอาจจะเห็นและมองเป็นเรื่องธรรมดาผู้ใหญ่อาจจะมองเป็นเรื่องเลวร้ายเพราะเนี่ยไปมองว่าความรุนแรงเรื่องเพศอะไรเป็นเรื่องธรรมดาพวกมันถึงได้ทำอะไรกันไม่ยับยั้งชั่งใจ
อืม อืม
ผมว่าอันเรื่องนี้น่าจะอิงที่ตัวบุคคลคือตัวน้องๆเหล่านั้นเนี่ยอาจจะขาดความรับผิดชอบแต่มองอีกมุมไหมครับทำไมผู้ใหญ่ถึงยังรู้สึกหรือยังมองเรื่องเพศหรือเรื่องอะไรพวกนี้ยังวนเวียนอยู่ที่เดิม
อ่ะง่ายชัดเจนที่สุดก็คือละครหลังข่าวถ้าพูดถึงเรื่องเพศเมื่อไหร่มันจะค่อนข้างที่จะแบบสำหรับผมก็ดูรู้สึกมันไม่ไปไหนอ่ะมันก็ยังหยิบจับประเด็นเดิมๆมีการข่มขืนพระเอกข่มขืนนางเอก
อืม อืม
มีการตบตีแย่งชิงกันอะไรเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ผมเคยถามน้องที่บ้าน
อืม
น้องเขาชอบดูละครไทยมากเลย
อืม
บอกเฮ้ยตอนนี้ละครเรื่องอะไรสนุกบ้างก็บอกเรื่องนี้เรื่องนี้ผมอยากจะไปดูหน่อยว่ามันมีการพัฒนาขึ้นมาบ้างหรือยังอะไรเงี้ยพอไปดูปุ๊บก็โอเคยอมรับเรื่องการถ่ายทำบ้างตัวละครที่มีมิติมากขึ้นหน่อย
อืม อืม
แต่สุดท้ายมันจะต้องเจอไอ้ประเภทอย่างที่พี่พูดทำไมพระเอกไปข่มขืนนางเอกก็อะไรวะผมแบบโอ้ยังไม่วนเหมือนที่เดิมแต่ทำไมเราไม่หลุดจากตรงนี้สักที
อืม หนึ่งเพราะว่าถ้าจริงๆเราบอกว่ามันไม่มีพัฒนาการเลยก็คงไม่ได้ตัวเนื้อหา
อืม
บทประพันธ์ที่ถูกเอามาทำเนี่ยถ้าเป็นพวกนิยายเก่า
อืม
นั่นก็คือแต่งด้วยทัศนคติของคนที่เขียนมาเมื่อ 40-50 ปีมาก่อนหรือ 60 ปีหรือมากกว่านั้นในเมื่อ material มันวัตถุดิบมันคือตัวเดิมอะ
อืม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 
ทุกอย่างมันก็เหมือนมันก็จะออกมาอีหลอบเดิม
ครับ
ทีนี้ว่าถ้าไปพูดถึงนักประพันธ์รุ่นใหม่ๆมีเราก็ได้เห็นกันมาแล้วที่สร้างกระแสสังคมได้อย่างเช่นฮอร์โมน
อืม
มันก็มีการพูดถึงเพศที่มุมมองมันเปลี่ยนไป
ครับ
เราเริ่มเห็นตัวละครที่โอเค
อืม
ที่ลูกสาวตัวเองจะไปมีอะไร กับผู้ชายแต่ต้องป้องกันนะต้องมีการอะไรให้มันเรียบร้อย
อืม อืม ครับ
ซึ่งผมยังเชื่อว่านี่คือแนวทางที่ถูกต้องอยู่ดีดีกว่าบอกว่าอย่าเลยลูกอย่าสนใจเลยลูกอย่ามีเลยลูกอะไรแบบนี้มากกว่า
อืม ผมอยากจะสมทบพี่กู้นิดหนึ่งนะครับมันส่งผลต่อพวกเราระดับหนึ่งเลยนะฮะเพราะคือถ้าตราบใดเนี่ยเรายังไม่สามารถให้คนหมู่มากที่ยังเชื่อหรือยังชอบในสิ่งเดิมๆที่เป็นอยู่
อืม
มันก็จะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอมองย้อนกลับออกมาคือผู้ใหญ่หรือองค์กรต่อไปเขาจะลงทุนทำอะไรเขาก็ไม่กล้าเพราะสุดท้ายแล้วคนที่ชอบหรือยังเสพอยู่เหมือนเดิมก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่อย่างนี้
อืม อันนี้พูดถึงในความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำเสนอพล็อตเรื่องราวอะไรแบบใหม่อะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่า ครับ อ่า ครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปนะครับอันนี้อาจจะดูไกลออกไปจากเรื่องราวที่เราคุยกันอยู่หน่อยแต่มันดันไปตอบโจทย์บางข้อให้น้องๆได้ว่ามันเลยเป็นเหตุและผลที่ทำให้ละครบ้านเราเนี่ยไม่ยอมหลุดจากตรงนี้ไปได้สักเท่าไหร่
ครับ
นะครับผมแต่ก็อย่างที่พี่กู้พูดนะครับคือเราอยากจะให้เข้าใจผมเองก็พูดว่าน้องๆที่ดูอ่ะเราไม่ได้ชี้ช่องเราอยากให้น้องๆเข้าใจแล้วปรับทัศนคติกับมันมากกว่า
อืม
มีความรับผิดชอบมากขึ้นมากกว่า
ถ้าเราไม่รู้จักมันซะเลยเราไม่รู้ว่าอะไรคือดีอะไรคือไม่ดีอะไรคือควรทำไม่ควรทำอะไรคือวิธีการป้องกันอะไรคือวิธีการแก้ไขเราจะไม่รู้จักปัญหาเลยเราจะไม่รู้ว่าไอ้นี่มันคืออะไรเราจะแก้มันไม่ถูกเพราะฉะนั้นยอมรับว่ามันมีรู้ว่ามันคืออะไรการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ทำยังไง
อืม อืม
safe sex คืออะไรนะครับผมแล้วก็รู้ถึงผลของการกระทำผลของการไม่ยับยั้งชั่งใจ
อืม อืมอืมอืม
ที่จะ ตามมาคือส่วนตัวผมว่าไปนอนกับใครมันก็ไม่แปลกแต่ถ้านอนกับเราแล้วพรุ่งนี้เช้าคลิปแม่งออกทั่วโรงเรียนเงี้ยคุณจะรับมือยังไงคุณจะไปโดดตึกตายเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ช่วยกัน
อืม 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 อืมอืม
ดูทั้งหมดมากกว่ามันไม่ใช่ว่าในเมื่อตัวเด็กๆเองคือคนแรกที่จะต้องเจออยู่ใกล้ชิดปัญหาเนี่ยเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องเป็นคนที่รู้ดีที่สุด
ครับ
เราควรจะต้องหาความรู้ใส่ตัวเองมากที่สุดเพราะว่าอย่างผู้ใหญ่สอนมาบางทีเขาก็จะสอนในสิ่งที่เราเหมือนกับเราแอนตี้เราไม่ฟังเราไม่คิดตามหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าตัวเองสามารถที่จะเรียนรู้เองได้ผมว่าเดี๋ยวนี้สื่อการสอนมันเยอะนะมันหาเองได้ง่ายแล้วก็ที่เชื่อถือได้ก็มีอะไรประมาณนี้
อืม ครับ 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 ครับ
ผมคิดว่าน่าจะเริ่มต้นจากการที่เรารู้จักมากกว่าทั้งเรื่องโลกเอยเรื่องอาชญากรรมเอยอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเคสกรณีที่ว่ามีผู้หญิงมาหลอกมาขอมีอะไรด้วยแล้วปรากฏว่าหลอกว่าตัวเองท้องอะไรเงี้ยแล้วลูกให้รับผิดชอบอ่ะอย่านึกว่าเป็นผู้ชายแล้วไม่น่ากลัวผู้ชายก็เป็นเหยื่อได้เหมือนกันนะ
อืมอืม อืม เสริมพี่กู้นิดเดียวครับแต่ออกจะสว่างหน่อยก็คือ อยากให้น้องๆครับเรียนรู้มากกว่านะครับแล้วก็ค่อยๆปรับจริงๆแล้วผมสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้มันจะดูแบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่สอนเลย
อืม
แต่ว่านั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่างั้นอย่าทำครับคำพูดคำสอนโบราณโบราณทั้งหมดที่เขาเขียนเอาไว้อะถ้าเราจะแอนตี้เขานะงั้นอย่าให้มันเกิดครับอย่างคำว่าชิงสุกก่อนหาบอย่างเงี้ยโคตรโบราณเลยนะโบราณสัสๆเลย แต่ทำไมพวกมึงยังเป็นกันอยู่วะนั่นหมายความว่าเขาดูพวกแกขาดแล้วว่าพวกแกไร้ซึ่งความรับผิดชอบ
อืม อืม
แล้วสุดท้ายก็ทำให้มันเกิดขึ้นเขาเตือนแกแล้วแกไม่ฟังแล้วสุดท้ายแกไปทำให้มันเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าแกพลาดเองคือแกผิดแล้วอะแต่คนที่เขาเก่งอะครับเขาจะรู้จักความรับผิดชอบของตัวเองเขาจะดูแลตัวเองได้นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างการปิดกั้นแล้วก็การเปิดเผย
อืม
ถ้าใครได้ดูหนังฝรั่งนะครับแล้วก็ได้ดูหนังวัยรุ่นของฝรั่งบ้างหรือดูซีรีส์จะเห็นได้ว่าวัยรุ่นต่างประเทศนะครับพยายามจะหลุดตัวเองออกจากครอบครัวเพื่อจะโตไปเป็นผู้ใหญ่และใช้ชีวิตเขารับผิดชอบตัวเขาเองได้ครับแต่เราอะครับขนาดอยู่มหาลัยยังแบมือขอตังค์พ่อแม่อยู่เลยนี่คือสิ่งที่ต่างกัน
คือฝรั่งเขามีค่านิยมโตแล้วยังอยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยเขาจะมองว่าแบบไม่ได้เรื่องอะคือคุณต้องรีบออกมารับผิดชอบตัวเองคือถ้ารับผิดชอบตัวเองได้แล้วอะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตามมามันมีทางออกอะครับต่อให้ท้องแล้วเลิกกับแฟนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ในเมื่อเรารับผิดชอบดูแลตัวเองได้มันก็ทำได้
ดีมากเลยครับพี่กูนั่นแหละครับก็คือสิ่งที่คลิปนี้อยากจะบอกสะท้อนไปกับน้องๆนะครับคือเกมครับมันสะท้อนค่านิยมตรงนี้ออกมาแล้วสื่อต่างๆก็สะท้อนเหมือนกันเพราะนั้นก็อยากให้น้องๆเนี่ยพัฒนาความคิดความรับผิดชอบของตัวเองให้มากขึ้นเข้าใจมันนะครับเล่นให้มันสนุกแล้วก็ให้มันเตือนสติตัวเราด้วยว่าเวลาเราจะทำอะไรเราต้องรับผิดชอบแค่ไหนต้องป้องกันยังไงบ้างนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นต้องเป็นยังไงก็อยากฝากน้องๆไว้ด้วยก็แล้วกันรู้สึกแบบจะจบเลยมันไม่จบยังไงก็ไม่รู้อธิบายไม่ถูกมันอยากจะขยี้ต่อนะครับแต่ว่าโอเคเอาเป็นว่าเราพักไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องประเด็นนี้นะฮะก็ฝากน้องๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับอาจจะเครียดๆหน่อยหรือถ้ายังรู้สึกว่ามันเบาไปพี่โอ้โหจัดหนักกว่านี้อีกนะครับก็โพสต์เอาไว้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์กันเอาไว้นะฮะว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากเรื่องเสื้อด้วยเพราะว่าเรื่องเสื้อเนี่ยกำลังตัดสินใจกันอยู่นะครับเพราะว่าอยากจะให้เป็นแบบกระแสว่าเรานอกจากเราเล่นเกมแล้ว
อืม อืม
เรายังมีความคิดที่แตกต่างและมากกว่านั้นนะครับเพื่อสะท้อนให้ผู้ใหญ่เข้าใจว่าเกมเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของความบันเทิงอย่างเดียวนะครับมีสาระอยู่ในนั้นอีกมากมายนะครับก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะ
ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมและพี่กู้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับเฮ้ยแต่ในนี้มันมีเรื่องประชามตินี่ว่ะเฮ้ยเราไม่ได้คุยเรื่องประชามติเลยนี่ว่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็เซ็กอะไรเงี้ยเหรอ
ยังไงวะเหมือนยังไงวะ
โดนข่มขืนแล้วจะยอมรับได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อเหรออ๋อมัดมือชกเงี้ยเหรอ
ตัดเถอะ
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station